ผมจึงมองว่าการเขียนบางอย่างเนี่ยซึ่งซึ่งนักกฎหมายไทยเนี่ยพัฒนาระดับการเขียนเนี่ยไปถึงถึงที่สุดเนี่ย บางทีมีลักษณะของการขัดนะครับกับหลักการอย่างสิ้นเชิงคือเราเราคิดเรานึกถึงธรรมดาเราคิดได้คือไปเขียนให้การกระทำบางอย่างซึ่งยังไม่รู้เลยเนี่ยว่ามันคืออะไร มันชอบด้วยกฎหมายชอบด้วยรัฐธรรมนูญเป็นที่สุดมีผลทั้งทางนิติบัญญัติทางบริหารทางตุลาการเนี่ยโดย common sense ธรรมดาเนี่ย เราลองนึกดูว่าลองแบบนี้มันมันมันควรจะมันเป็นกฎหมายได้ไหมโดยสภาพคือเขียนบางสิ่งบางอย่างซึ่งไม่รู้เลยนะว่ามันคืออะไรแต่ว่าไม่ต้องรู้มันคืออะไรแต่ว่าถ้าทำมันขึ้นมาแล้วเนี่ยให้มันถือว่าชอบถือว่าถูกทุกอย่างถูกทั้งหมดเนี่ยผมว่าอันนี้มันมันมันขัดกับหลักสามัญสำนึกนะครับอย่างอย่างมากทีเดียวว่าไอ้รูอันนี้คืออาจจะรู้สึกว่ามันเป็นผมเนี่ยกลับกลับไปคิดในทางกลับกันนะฮะแล้วนี้อาจจะเตือนด้วยนะฮะคือคนที่ครองอำนาจอยู่เนี่ยอย่าเชื่อนักกฎหมายมากนัก คือนักกฎหมายเนี่ยเขาคือให้เขียนอะไรเขาก็เขียนเขียนให้ได้นะฮะแต่เขียนแล้วนี่มันจะเป็นอย่างนั้นได้จริงหรือเปล่าเนี่ยอันนี้เป็นอีกเป็นอีกประเด็นหนึ่งถูกไหมฮะคือตอนเขียนมันเขียนได้ทุกอย่างมันมันชอบมันถูกนะฮะมันเอ่อเป็นที่สุดมันมีผลทุกประการที่ต้องการขาดไปนิดเดียวคือรับรองไปถึงชาติภพถัดไป ที่ยังไม่ได้ทำนะในในมาตรานี้นะฮะในในเรื่องเอ่อบทบทบทเรื่องการนิรโทษกรรมเนี่ยนะฮะคือถ้าเกิดจะเติมอีกหมายถึงว่าถ้ายกไปอีก step หนึ่งอ่ะนะมีเนติบริกรรุ่นใหม่มีความปราดเปรื่องขึ้นอีกชั้นหนึ่งเนี่ยก็เขียนต่อไปนะครับว่าให้อันนี้นะฮะชอบด้วยกฎหมายชอบรัฐธรรมนูญมีผลเป็นที่สุดนะฮะตลอดไปทั้งภพนี้และภพหน้า ใช่ไหมฮะแต่ว่าถามโอเคเขียนมาอย่างเงี้ยคือกฎหมายก็จะกลายเป็นเป็นกฎเกณฑ์ซึ่งมันมันตลกอ่ะมันมันกลายเป็นกฎเกณฑ์ซึ่งมันมันขัดนะกับกับไอความรู้สึกเอ่อสามัญสำนึกธรรมดาแต่ถามว่าโอเคกฎหมายมันจะมีส่วนในเรื่องของการป้องกันรัฐประหารไหมนะฮะ ในในปีหนึ่งเจ็ดเราก็คงทราบใช่ไหมฮะหลายคนคงทราบว่ารัฐธรรมนูญปีหนึ่งเจ็ดเนี่ยเป็นรัฐธรรมนูญฉบับเดียวนะครับที่เขียนเรื่องการห้ามนิรโทษกรรมให้กับการกระทำที่มีลักษณะเป็นการล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์กับกับการทำรัฐประหาร อันนี้จะถูกห้ามเอาไว้นะครับในรัฐธรรมนูญปีหนึ่งเจ็ดถูกเขียนเอาไว้แล้วนะฮะแต่รัฐธรรมนูญที่ถูกเขียนเอาไว้อย่างนี้ก็อีกสองปีก็ถูกฉีกครับ แต่ที่อาจารย์สมภารพูดเนี่ยมันมันมันจึงมันจึงไม่ใช่เรื่องของการเขียนมันมันมี culture มีวัฒนธรรมบางอย่างซึ่งมันมันห่อหุ้มตัวกฎหมายอยู่กฎหมายนี่มันจึงไม่ใช่อย่างเดียวแต่ในขณะเดียวกันกฎหมายมันถูกใช้เป็นเครื่องมือเพราะในเชิงของคำอธิบายเนี่ยนะครับว่าว่ากฎหมายคืออะไรเนี่ยผมว่าในที่สุดเนี่ยเราตัดนะเรื่องของของคุณค่าออกไปไม่ได้โดยโดยส่วนตัวเนี่ยผมคิดว่ากฎหมายที่มันจะยั่งยืนได้เนี่ยมันต้องการ consent จริง แต่ว่าในระยะชั่วคราวเนี่ยผมว่า ในบางห้วงเวลาบางทีมันไม่มี consent น่ะแต่ว่าทำไมทำไม สภาพการบางอย่างจึงตั้งมั่นอยู่ได้ มันไม่มี consent นะฮะผมคิดว่าในหลายช่วงมันแต่มามันมันมันตั้งมั่นอยู่ได้มันมีบางอย่างซึ่งมันมันมีลักษณะเป็นการกดทับอยู่แต่เราเชื่อว่าการกดทับอย่างเงี้ยมันไม่ดำรงอยู่ไปถาวรฮะวันหนึ่งมันจะต้องคลายตัวออกมันจะต้องถูกบีบให้ปรับเพียงแต่ว่าไอ้ช่วงถูกบีบให้ปรับเนี่ย cost ของมันน่ะ การสูญเสียนะฮะราคาที่จะต้องจ่ายอ่ะ เพื่อกลับไปสู่ไอ้ระบบที่มันมี consent เนี่ยมันมากแค่ไหน ไอ้เนี้ย ยากนะฮะอันนี้ตอบยากนะแล้วก็เป็นเป็นสิ่งซึ่ง ทุกคนต้องประเมินนะฮะว่า cost อันนี้นะฮะมันมันมันมากขนาดไหนผมว่า cost ของการกลับสู่ consent นะฮะไอการกลับสู่ระบบกฎหมายที่มันมันเป็นแบบอารยะของบ้านเราเนี่ยมันสูงมากเกินไปแล้วแล้วเราก็ยังไม่เคยใช้ cost ที่มันสูงขนาดนั้นเนี่ยนะครับคุ้มค่าสักครั้งหนึ่งเท่าที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบัน